สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องโซโลมอนเพอร์จูรีตุลาการศาลนักเรียนตอนที่เจ็ด ย้อนกลับไปสามเดือนก่อนหน้านี้ ตอนที่ซออูไปค้างที่บ้านของจีฮุน ขณะที่จีฮุนยุ่งอยู่กับการอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบ ซออูก็รู้สึกเบื่อ แถมหนังสือในห้องของจีฮุน ซออูก็อ่านจนครบหมดแล้ว จีฮุนก็เลยแนะนำให้ซออูลองไปหาหนังสือในห้องทำงานของทนายฮันดู เผื่อจะมีหนังสือที่เขาชอบ ซออูจึงเดินเข้าไปในห้องทำงานของทนายฮันอย่างเงียบๆ เพื่อค้นดูหนังสือบนชั้นหนังสือ แต่ในขณะที่เขาหยิบหนังสือเล่มหนึ่งออกมา มันก็ดันมีกุญแจหล่นมาจากหนังสือเล่มนั้น ด้วยความสงสัย ซออูก็เลยนำกุญแจไปเปิดลิ้นชักโต๊ะทำงานดู ทำให้พบเข้ากับเอกสารลับของมูลนิธิจองกุกที่หน้าปกเขียนคำว่า วี ไอ พี ซึ่งนั่นก็ทำให้ซออูตกใจมาก เพราะในนั้นมันคือรายชื่อนักเรียน วี ไอ พี ที่จะได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ต่อมาเมื่อทนายฮันกลับมาถึงบ้าน เขาก็เห็นเข้ากับตอนที่ซออูเดินออกมาจากห้องทำงานของเขาพอดี ทนายฮันจึงยิ้มพร้อมถามว่าอ่านหนังสืออยู่ในห้องนี้เหรอ แต่ก่อนที่ซออูจะตอบอะไร จีฮุนก็ได้เดินออกมาจากห้องนอน แล้วชวนซออูไปช่วยกันเตรียมอาหารเย็น ทนายฮันก็เลยเดินเข้าไปตรวจสอบดูในห้องทำงาน ราวกับรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ส่วนซออูที่อยู่ในครัว ก็ได้เปิดรูปเอกสารฉบับนั้นที่เขาแอบถ่ายเก็บไว้ขึ้นมาดู ตัดกลับมาในปัจจุบัน ซึ่งเป็นวันเปิดศาลนัดที่สอง นางเอกตกใจมาก เมื่อเธอเห็นว่าจูลิอยู่ที่นั่นด้วย และกำลังจ้องมองมาทางเธอ แต่ไม่นานจูลีก็เดินออกจากห้องประชุมไป นางเอกจึงรีบวิ่งตามออกไปทันที สร้างความสับสนให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก จูลีได้บอกกับนางเอกว่าเธอก็แค่มาดูโรงเรียนเป็นครั้งสุดท้าย จะตกใจอะไรเบอร์นั้น นางเอกก็เลยพูดขึ้นมา ฉันเชื่อเธอ นี่คือสิ่งที่เธอต้องการตั้งแต่แรก ไม่ใช่การลงโทษชเวอูฮยอก เธอไม่ได้อยากให้ใครมาปกป้องเธอ แต่แค่อยากให้คนเชื่อในสิ่งที่เธอพูด ขอโทษนะที่ฉันรู้ช้าเกินไป จูลี่สวนกลับ จะมาพูดแบบนี้กับคนที่กำลังจะไปเพื่ออะไร เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีรู้สึกผิดน้อยลงงั้นหรอ แต่สุดท้ายจูลี่ก็บอกว่าเธอต้องการไปเป็นพยาน และจบเรื่องทุกอย่างก่อนจะจากไป นางเอกจึงได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับคนในชมรม ซึ่งนางเอกต้องการให้อูฮยอกออกไปจากห้องประชุมก่อน เพื่อความปลอดภัยของจูลี่ และแน่นอนว่าพออูฮยอกได้ยินเรื่องนี้จากจีฮุน เขาก็รู้สึกไม่พอใจ ถ้ายายนั่นจะพูดก็พูดต่อหน้าฉันสิ ไม่ใช่เอาแต่คิดแต่งเรื่องจอมปลอมลับหลังฉัน จีฮุนจึงถามอูฮยอกว่าจะโวยวายไปถึงเมื่อไหร่ อูฮยอกบอกก็มันโมโหนี่ จีฮุนสวนทันที นายไม่ได้โมโห แต่นายเจ็บปวด และไม่รู้จะแสดงมันออกมายังไงตั้งหาก ลีจูลีคือพยานที่ศาลขาดไม่ได้ นายจะทนรับฟัง หรือเลี่ยงหนีมันก็อยู่ที่นาย ท้ายที่สุด อูฮยอกก็เลือกรออยู่ที่ห้องพักจำเลย แม้ว่าจะรู้สึกหงุดหงิดไม่หายก็ตาม แต่แม้จะไม่มีอูฮยอก จูริก็ยังคงบอกว่าเธอนั้นรู้สึกอึดอัดที่มีสายตามากมายมาจับจ้องเธอ นางเอกก็เลยถามว่าจะให้เอาฉากกั้นมาบังให้ไหม ไม่ให้ผู้ชมเห็นหน้าเธอ จีฮุนจึงลุกขึ้นคัดค้านทันที ไม่ได้เด็ดขาด ก่อนเขาจะหันไปพูดกับจูริว่าการไม่มีอูฮยอกอยู่ที่นี่ มันไม่มีผลต่อการพิจารณาคดี แต่การที่เธอจะให้การกับศาลโดยไม่ให้ผู้ชมเห็นหน้า มันเหมือนกับว่าเธอกำลังปิดบังอะไรอยู่ จูริจึงแย้งว่าไม่ใช่แบบนั้น ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้ฝูงชนเริ่มวิจารณ์จูริ บอกว่าเธอเรียกร้องความสนใจ ทั้งๆที่เธอไม่ใช่คนดัง ไม่มีใครรู้จักเธอด้วยซ้ำ เธอมันก็แค่หัวหลักหัวตอเท่านั้นแหละ จูริก็เลยลุกขึ้นสวนกลับ โกหก พวกเธอจะไม่รู้จักฉันได้ยังไง นางขี้เรื้อน ตัวเชื้อโรค ปีศาจหน้าสิว ทั้งในห้องเรียนและในโลกโซเชียล ฉันถูกเหยียดหยามมาตลอด แต่มาตอนนี้กลับบอกว่าไม่รู้จักฉัน ก่อนจูริจะยอมรับต่อหน้าทุกคน ว่าเธอเป็นคนเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเอง ไม่ใช่โชรง แต่ที่เธอต้องโกหก ก็เพราะไม่มีใครเชื่อคำพูดของเธอเลย เพียงเพราะเธอนั้นคือลีจูริ นางเอกจึงพูดขึ้นมาอย่างหนักแน่น ว่าทุกคนมาที่นี่ก็เพื่อฟังสิ่งที่เธอพูด เพื่อเชื่อเธอ และเพื่อเริ่มใหม่ตั้งแต่แรก จูริจึงเริ่มต้นด้วยการเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้น เธอบอกว่าหลังจากที่เธอออกจากร้านกาแฟแถวโรงเรียน เธอก็สังเกตเห็นว่ามีคนอยู่บนดาดฟ้าโรงเรียน เธอก็เลยขึ้นไปดู ทำให้เห็นเข้ากับอูฮยอกและเพื่อนอีกสองคน ซึ่งตอนนั้นมืดมาก เธอจึงคิดว่าเป็นซางมินและดงฮยอน พวกนั้นได้ล้อมซออูไว้ บังคับให้ซออูขึ้นไปยืนที่ขอบดาดฟ้า ก่อนอูฮยอกจะผลักซออูตกลงไป ทำให้เธอกลัวมาก รีบวิ่งหนีกลับบ้านทันที ก่อนนางเอกจะแสดงหลักฐานชิ้นใหม่ เพื่อสนับสนุนคำให้การของจูริ ซึ่งก็คือคำชี้แจงคดีที่จูริเขียนขึ้นมา นางเอกได้หยิบประเด็นที่มีเสียงแก๊กตอนที่ซออูขึ้นไปยืนบนขอบดาดฟ้าขึ้นมาพูด พร้อมเปิดคลิปวิดีโอที่เธอนั้นขึ้นไปยืนบนขอบดาดฟ้า เพื่อพิสูจน์ด้วยตัวเองให้ทุกคนดู และได้กล่าวว่าเสียงนั้นจะดังขึ้นก็ต่อเมื่อมีคนขึ้นไปเหยียบ ดังนั้นจึงพิสูจน์ได้ว่าเหตุการณ์และตำแหน่งที่ซออูยืน เป็นไปตามที่จูริกล่าวมาจริงๆ ต่อมาจีฮุนก็ได้ขึ้นมาซักพยานต่อ และคำถามแรกที่เขาถามจูริก็คือคำให้การของเธอเป็นความจริงหรือไม่ จูริไม่เข้าใจว่าเขาต้องการสื่ออะไร เขาจึงเปลี่ยนไปถามว่านั่นเป็นสิ่งที่เธอเห็นเองกับตา หรือมันเป็นแค่จินตนาการในหัวที่เธอคิดว่าเป็นความจริง ผมขอถามอีกครั้ง คำให้การของคุณเป็นจริงหรือไม่ จูริก็เหม่อลอยคิดอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะตอบจีฮุนออกไปว่ามันเป็นความจริง จีฮุนจึงได้กล่าวขอบคุณและจบการซักถามทันที ทว่าคำถามนั้นของจีฮุนมันกลับยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของจูริ ก่อนเธอจะเดินออกจากห้องประชุมไป แล้วขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำ ร้องไห้ฟูมฟายออกมาเสียงดัง โดยมีทีมอัยการและครูคิม ยืนรอเธออยู่ด้านนอก ตอนแรกนางเอกก็ต้องการที่จะเข้าไปดูจูริ แต่ครูคิมก็ได้ห้ามไว้ บอกว่าจูริไม่ได้ต้องการคนปลอบ แต่นี่คือความรู้สึกที่มันหลั่งออกมา หลังจากที่เธอนั้นได้ระบายทุกอย่าง ปล่อยให้เธออยู่คนเดียวเถอะนะ อีกด้านพระเอกก็ยังสงสัยว่าการที่มีคนขึ้นไปเหยียบบนขอบดาดฟ้าแล้วจะได้ยินเสียงแกลกนั่นก็หมายความว่ามันจะเป็นใครก็ได้หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวจูลีเองพระเอกก็เลยคิดจะบอกเรื่องนี้กับจีฮุนแต่ยังไม่ทันพูดอะไรจีฮุนก็ดักคอขึ้นมาก่อนเลยว่าเขารู้แล้วว่าพระเอกคิดอะไรอยู่พระเอกจึงถามว่าแบบนั้นแล้วทำไมถึงไม่ค้านจีฮุนกล่าวว่าเขากลัวว่าจูลิจะเจ็บปวดหากถูกเปิดโปงซึ่งซึ่งหน้า หลังจากพักเบรกสิ้นสุดลงก็เป็นการซักถามพยานคนต่อไป ซึ่งพยานคนนั้นก็คือครูใหญ่นั่นเองแต่ครูใหญ่กลับพูดขึ้นมาว่าเขาไม่ได้มาที่นี่ในฐานะพยานแต่เขามาเพื่อจัดการเรื่องต่างๆให้เรียบร้อย ครูใหญ่ได้ยกเรื่องข้อกล่าวหาที่บอกว่าทางโรงเรียนตัดสินไม่เป็นธรรมขึ้นมาพูดเขาได้แก้ตัวว่าตอนนั้นทางโรงเรียนก็อยากฟังคำให้การจากคนที่เห็นเหตุการณ์เช่นกันแต่ไม่มีใครให้ความร่วมมือสักคนแถมตอนนั้นอูฮยอกก็ให้การว่าเขาถูกทำร้ายในขณะที่ลีซออูหนีไปไม่ให้การอะไรเลยทางโรงเรียนจึงต้องตัดสินตามข้อมูลที่มีดังนั้นโรงเรียนไม่ควรที่จะมาถูกตำหนิแบบนี้ จีฮุนจึงแย้งขึ้นมาว่ามันจะเป็นการตัดสินที่เป็นธรรมได้ยังไงในเมื่อทางโรงเรียนทำผิดกฎซึ่งก็คือการให้พ่อของอูฮยอกเข้าร่วมการตัดสินด้วยทั้งๆที่มีกฎว่าผู้ปกครองของผู้กระทำผิดหรือเหยื่อจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมการพิจารณาความผิดเด็ดขาดและการที่พ่อของอูฮยอกเข้าร่วมในฐานะคณะกรรมการของโรงเรียนนั่นก็แสดงให้เห็นแล้วว่าทางโรงเรียนได้ปิดโอกาสไม่ให้ซออูสามารถอธิบายอะไรได้เลย ก่อนจีฮุนจะเปิดคอมเมนต์ของพวกนักเรียนในเพจผู้พิทักษ์ขึ้นมาเป็นหลักฐานซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่ที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็ไม่กล้าไปเป็นพยานให้กับซออูเพราะกลัวอูฮยอกและคิดว่าต่อให้ช่วยไปผลมันก็ออกมาเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาอยู่ดีครูใหญ่ก็เลยถามว่าต่อให้โรงเรียนผิดจริงแล้วมันเกี่ยวกับการเปิดศาลยังไงจีฮุนบอกว่าเกี่ยวแน่นอนเพราะการที่ซออูถูกตัดสินอย่างไม่เป็นธรรมอาจจะทำให้ซออูอาการซึมเศร้ารุนแรงมากขึ้นจนคิดจบชีวิตตัวเองทำเอาครูใหญ่ถึงกับเงียบไปต่อไม่เป็นจีฮุนก็เลยตัดจบด้วยการกล่าวขอบคุณเขาแล้วยุติการซักถามไว้เพียงเท่านี้และการที่ครูใหญ่จากไปทันทีนางเอกก็เลยไม่มีโอกาสได้ซักถามอะไร จากนั้นดงฮยอนก็เดินกระเพกกระเพกเข้ามาเพื่อเป็นพยานอีกครั้งทำให้อูฮยอกหัวร้อนมากเมื่อได้พบเข้ากับเพื่อนเก่านักเรียนชายสามคนจึงต้องมาช่วยกันจับตัวอูฮยอกไว้นางเอกได้เริ่มซักถามดงฮยอนซึ่งดงฮยอนก็ยังคงยืนยันในคำให้การครั้งก่อนของตัวเองโดยครั้งนี้มีรูปถ่ายที่ถ่ายติดเขาที่บาร์เป็นหลักฐานประกอบและดงฮยอนยังได้บอกอีกว่าอูฮยอกเคยพูดขึ้นมาเองว่าเขานั้นเป็นคนฆ่าลีซออู จีฮุนจึงเรียกประท้วงทันทีอ้างว่ามันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ ขณะเดียวกันอูฮยอกก็พยายามจะกระโจนเข้าไปหาดงฮยอนแต่ก็ยังคงถูกจับตัวไว้ส่วนนักเรียนคนอื่นๆที่มาฟังก็ได้พากันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป ทางครูใหญ่ตอนนี้ก็แทบจะนั่งไม่ติดแล้วเพราะถึงแม้ว่าเขาจะไม่เชื่อว่าอูฮยอกฆ่าลีซออูแต่เมื่อเทียบกับคำให้การของดงฮยอนแล้วมันก็อาจจะเป็นไปได้พวกเราควรจะเตรียมตัวอะไรหน่อยไหมครับ ทนายฮันจึงเงยหน้ามามองครูใหญ่มันไม่สำคัญว่าอูฮยอกจะผิดจริงหรือไม่เพราะจุดประสงค์ของศาลนี้มันคือเรื่องอื่น ในทางกลับกัน ช่วงพักศาลหนึ่งชั่วโมง จีฮุนก็ได้มาที่ร้านอาหารที่ซังมินทำงานอยู่ เขาได้ขอให้ซังมินไปเป็นพยานในศาลในฐานะเพื่อนสนิทของจำเลย แต่ซังมินกลับบอกว่าเขาไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับอูฮยอกอีกแล้ว จีฮุนก็เลยแซวว่าเขาไม่ต่างอะไรจากดงฮยอนเลย ที่ภายนอกทำตัวเหมือนเป็นเพื่อน แต่จริงๆกลับหวังให้อูฮยอกที่โดดเด่นกว่าล่มจม เป็นเหตุให้ซังมินโมโห แล้วแกเป็นใคร มีแผนอะไร ถึงเอาแต่ปั่นหัวอูฮยอกแบบนี้ แกนั่นแหละที่เหมือนกับคิมดงฮยอน ปากอย่างใจอย่าง อย่ามาหาฉันอีก ฉันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับชเวอูฮยอก แต่ในตอนที่ซังมินกำลังจะเดินจากไปนั้น จีฮุนก็ได้ดึงตัวเขากลับมา เลิกทำตัวเป็นขยะได้แล้ว เป็นเพื่อนกันตอนที่มีอำนาจ พอถูกด่าก็หนีเอาตัวรอด เล่นเอาซังมินโกรธจัด ชกหน้าจีฮุนจนล้มลง ก่อนจะจบลงที่ทั้งคู่ซัดกันนัว ตัดภาพมาที่ศาล ที่ถึงแม้จีฮุนจะเดินทางกลับมาไม่ทัน นางเอกก็ยังคงซักถามดงฮยอนต่อไป ดงฮยอนได้เล่าต่อว่า วันนั้นเขาได้ขึ้นไปสูบบนดาดฟ้าร้านสนุก และไม่นานซังมินกับอูฮยอกก็เดินตามขึ้นมา พออูฮยอกพบว่าเขากำลังดูภาพงานไว้อาลัยของลีซออูในโซเชียลอยู่ อูฮยอกก็ได้พูดขึ้นมาว่า หมอนั่นน่ะ ฉันเป็นคนฆ่ามันเองแหละ ทว่านั่นกลับไม่ใช่จุดเริ่มต้นที่ดงฮยอนสงสัยอูฮยอก เพราะตั้งแต่เขารู้ข่าวเรื่องการตายของซออู เขาก็สงสัยอูฮยอกแล้ว เพราะเรื่องชกต่อยครั้งนั้น อูฮยอกโมโหซออูมาก จริงๆแล้วพวกเขาไม่ได้ต่อยกัน เพียงเพราะมองหน้าหาเรื่อง แต่เป็นเพราะอูฮยอกโดนซออูด่าอย่างเสียหาย โดนด่าว่าเป็นพวกแมลงป่าเถื่อน ไร้ตัวตน ซึ่งเขาไม่เคยเห็นอูฮยอกโกรธใครขนาดนี้มาก่อน ถึงขั้นบอกว่าจะให้อยู่โรงเรียนไม่ได้ และบอกว่าจะฆ่าซออูด้วย นางเอกจึงได้กล่าวสรุป โดยอ้างจากคำให้การของพยาน พร้อมบอกว่าคำแก้ตัวทั้งหมดของอูฮยอกไม่เป็นความจริง ทำให้ผู้คนต่างเริ่มพากันสงสัย ว่าคดีนี้มันคลี่คลายแล้วหรือยังนะ ขณะเดียวกันทางจีฮุนกับซางมิน หลังจากที่ต่อยกันจนหนำใจ พวกเขาก็ได้มานั่งคุยกัน จีฮุนบอกว่าเขาเข้าใจดี ว่าซางมินไม่ได้อยู่ในจุดที่จะไปสนใจเรื่องคนอื่นได้ เพราะเขาโดนดงฮยอนเรียกค่าเสียหายเยอะมาก ซึ่งอูฮยอกก็เป็นห่วงเขาเรื่องนี้อยู่เช่นกัน ที่เขาต้องออกมาหาเงินใช้หนี้ และอาจจะไม่ได้เรียนต่อมหาลัย ทำให้ซางมินเริ่มใจอ่อน บ่นว่าอูฮยอกควรจะห่วงตัวเองก่อน แต่เขาก็อดแปลกใจไม่ได้ ที่อูฮยอกบอกเรื่องนี้กับจีฮุนด้วย จีฮุนเล่าว่าช่วงนี้อูฮยอกดูเหงามาก เพราะซางมินหายไปเลยตั้งแต่มีเรื่อง ตอนนี้เขาต้องการนายมากนะ เพราะนายเป็นคนเดียวที่อยู่ด้วย ในตอนที่เขาบอกดงฮยอนว่าฆ่าลีซออู ท้ายที่สุดซางมินก็ยอมตกลงไปเป็นพยานให้กับอูฮยอก อีกด้าน พระเอกก็ได้ออกมาทำหน้าที่ทนาย ซักถามดงฮยอนแทนจีฮุน แม้ว่าวิธีการพูดจะนุ่มนวลกว่าจีฮุน แต่เขาก็ถามตรงประเด็น ว่าดงฮยอนชอบอูฮยอก หรือคิดว่าอูฮยอกเป็นเพื่อนหรือไม่ ซึ่งดงฮยอนก็ได้ตอบด้วยท่าทางหงุดหงิด พูดย้ำแล้วย้ำอีกว่าเขาเกลียดอูฮยอก พระเอกจึงพยักหน้า แล้วหันไปกล่าวกับคณะลูกขุน ว่าพยานมีอคติกับจำเลยเป็นอย่างมาก พวกเขาจึงไม่สามารถเชื่อคำให้การของพยานได้ ต่อมาหลังจากจบพักเบรกจีฮุนก็ได้เรียกซังมินขึ้นมาเป็นพยาน เขาได้ถามซังมินว่าอูฮยอกเคยพูดว่าเขาเป็นคนฆ่าลีซออูหรือไม่ ซึ่งอูฮยอกก็เคยพูดแบบนั้นจริง แต่มันก็เป็นแค่การพูดเล่นขำๆ เพื่อแกล้งดงฮยอนเท่านั้น เพราะหลังจากที่ดงฮยอนหน้าซีดเขาก็ได้หันหลังมาหัวเราะคิกคักกับซังมิน ปกติแล้วพวกเขาก็แหย่เล่นกันแบบนี้บ่อยๆ เนื่องจากดงฮยอนเป็นคนที่ขี้กลัวและใจร้อน พอเห็นดงฮยอนตกใจ มันก็เลยรู้สึกสนุก จากนั้นจีฮุนก็ได้ถามเรื่องแรงจูงใจในการฆาตกรรมที่ดงฮยอนกล่าวถึง ซังมินเลยบอกว่าตอนนั้นอูฮยอกโมโหมากก็จริง แต่เขาก็เป็นคนที่ชอบขู่ฆ่าใครบ่อยๆอยู่แล้ว มันเป็นเพียงการแสดงออกว่าเขากำลังโมโหมากกว่า ไม่ได้หมายความว่าจะฆ่าจริงๆ แล้วเขาพูดอยู่แค่ไม่กี่วันก็ลืมแล้ว ดงฮยอนเพิ่งสนิทกับอูฮยอกได้ไม่นาน เลยไม่เคยเห็นตอนที่อูฮยอกโมโหหนัก ส่วนฉันน่ะชินแล้ว จีฮุนจึงได้ถามถึงสาเหตุของการทะเลาะวิวาทระหว่างอูฮยอกกับซออู ซึ่งซังมินก็เล่าตรงกับดงฮยอน แต่ที่ซังมินแปลกใจก็คือทำไมจู่ๆซออูถึงไปหาเรื่องอูฮยอก เขาก็เลยไปถามเรื่องนี้กับซออูโดยตรง ในตอนที่บังเอิญเจอกัน ซออูบอกว่าเขาก่อเรื่องเพื่อที่จะได้เจอใครบางคน และเขาก็บอกว่าเขาทำสำเร็จ เขาได้เจอกับคนคนนั้นแล้ว ทว่าซังมินก็ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงใคร ระหว่างนั้นเอง ทนายฮันก็ได้เดินเข้ามาในห้องประชุม และได้ยินเรื่องนี้เข้าพอดี ทำให้เขารู้ได้ทันทีว่า คนคนนั้นที่ซออูพูดถึงก็คือเขาเอง เพราะคนแรกที่ซออูถูกเรียกตัวไปพบ หลังจากเกิดเรื่องก็คือเขาเอง และตอนที่เจ็ดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ